ให้เงินทำงาน เงินทำงานให้เราได้นะ ผมสอนเสมอเลยแล้วผมก็พูดมานานมาก จนวันนี้ผมก็ยังพูด ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครได้เข้ามาในชีวิตผมนะตั้งแต่ผมสอนสมาธิโพเพทัส เกี่ยวเรื่องการรักษาโรคเกี่ยวเรื่องการความมั่งคั่งของลมหายใจทำให้เราร่ำรวยเนาะผมไม่เคยสอนเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศเลย ผมไม่เคย แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นความลับของจักรวาลที่ผมใช้และทำมันมาตลอด ตั้งแต่อายุ18 19 20 21 ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมเริ่มต้นจากเงิน 7,000 บาทแล้วสร้างเงิน1ล้านเหรียญแรกในชีวิต โดยที่ใช้เงินแค่ 7,000 บาท บางคนบอกพูดได้มันเรื่องมันนานมาแล้ว30กว่าปี40ปี มันทำได้จนถึงวันนี้ครับเพราะว่าผมยังใช้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศในการหาเงินกำไรจากการให้เงินทำงาน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆแต่มันพิสูจน์แล้ว จนในที่สุดปี 2018 เดือนพฤศจิกาวันที่ 15 ผมไลฟ์ครั้งแรกที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วผมพูดเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศหรือนะครับทำอาชีพอะไรที่เราลงทุนแล้วมันทำให้เรามั่งคั่งและรวย ผมบอกหมดทุกอย่างเลยหมดเปลือกเลย ซึ่งคุณผู้ชมเอาไปทำได้นะ วันนั้นเป็นวันที่เปลี่ยนจากคนดูผม คนดูรายการผมหลักสิบเอาเงี้ยผมมีมากสุดคือ40คนดู นอกนั้นก็ประมาณ10คนดู15คนดู17คนดู ตอนที่ผมทำ YouTube ครั้งแรกปี 2018 แต่สมาธิมาบอกผมว่าให้พูดเรื่องนี้ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยเศรษฐกิจมันแย่ลงแย่ลงแย่ลง ตั้งแต่ปี 2018 จนถึงวันนี้ปี 2025 7 ปีเต็มคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเศรษฐกิจมันกำลังดิ่งเหวมันเรียกว่าดิ่งเหวแล้วดีกว่าอย่าเรียกว่ากำลังดีกว่า มันมีอะไรที่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมระมัดระวังการใช้เงินด้วยการทานอาหารมื้อเดียวแบบผม จะได้มีเงินเหลือเก็บ หรือมีจัดสรรเงินก้อนนะแบ่งเป็น3ส่วน ก็คือมีเงินสำรอง หาเงินสำรองให้ได้3เดือนโดยคำนวณมาจากค่าใช้จ่ายต่อรายวัน ถ้าเราใช้จ่ายรายวันวันละ300บาท30วันก็ 9,000 บาท 3 เดือนต้องมีเงินสำรองเงินสด เราก็จะมีเงิน 27,000 บาท 27,000 บาทนี่แหละมันคือเงินสำรอง เพราะว่า อนาคตจากวันนี้ วันนี้คือเดือนกันยายน วันที่เท่าไหร่เอ่ย 23 กันยายน ตอนนี้คอมเมนต์ผมตันละไม่เห็นอะไรละ ก็จะบอกว่า 23 กันยายน 2025 ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับ ถ้าไม่มีเงินสำรอง ถ้าคุณผู้ชมยังหาเงินสำรองไม่ได้ ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาส 8 เดือนนี้จะเป็นวิกฤตสุดท้ายของโลกใบนี้นะครับ